อ่ะแล้ว
ปกป้องเมืองทิพย์ค่ะนี่คือเมืองทิพย์ของเราต้องปกป้องค่ะ
ไปค่ะ
ไม่ให้ฝรั่งนั่งของมาเอาเมืองทิพย์ของเรา
อีเจขยะเทวีอยู่ไหน
ไป เศษขยะเศษขยะว้ายอีทิพย์
วะ มันมีเหมือนกันเลยมันมีอีสะเพาล้มเหมือนกันเลย
ลอก
โอ้ มันมีอีเจขยะเทวีเหมือนหล่อนด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับมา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 อย่าฝรั่งหน้าของก็มีอันตรายมันมีปืนกล
เรามีอะไรคะเรามีแค่ดาบกับคบเพลิงค่ะ
เรามีคาถา
เออ
คาถา
โอ๊ย
อีเทียว
ช่วยด้วย
อีดอก
โอ๊ยบับเบิลสคูไหมล่ะ โอ๊ย
ตีมันตีมันเศษขยะเอ้ยไม่ใช่อี
สะเพาล่มสะเพาล่ม
อะไรวะ อีเรือล่มอีเสอีสำเภาล่ม
แต่พอ
สี่มันอีสำเภาล่ม
นี่แน่
มาได้ติดแล้วค่ะมาค่ะไปเลยค่ะ สี่มันสำเภา นี่ค่ะเมืองทิพย์ของเราต้องเป็นของเราไม่มีวันเป็นของฝรั่งนั่งของไปไม่ได้
ปกป้องเมืองทิพย์ค่ะปกป้องเมืองทิพย์ วิภาวดีเก็บปืนค่ะ
กลับมาเถอะค่ะกลับมาเถอะค่ะ
กลับ เดี๋ยวเรากลับเมืองทิพย์ก่อนไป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 
ค่ะกลับค่ะถอยถอยทับค่ะถอยทับค่ะ
อีทิพย์กลับเมืองก่อนกลับเมืองก่อนเออ อีตองนวลกันเมืองเอาไว้ดีๆนะตองนวล
อุ้ยอุ้ยนี่คืออะไรวะ อะไรอ่ะเจ้าชายอ่ะมีผู้ชายคนเดียวอ่ะ ว่าอะไรวะเจ้าหลวงเจ้าหลวง
เจ้าหลวง
ว้ายระวังระวัง
โอ้ย สำเภาล้มตุยเลย
สำเภาล่มตื่นค่ะใครให้
สำเภาล้มจะมีอติแล้วว่า
มันเอาระเบิดแฟลชมาปา
<laughs> ร้ายนะพวกนี้มันร้ายฝรั่งบางฝรั่งบางทีมันร้ายอ่ะสำ
ไอ้
โอ้
โอ้โห
อีเลวอีเลว
ทับแตกแล้วค่ะทับหน้าแตกค่ะเสนียม
ว้าย ทับระเบิดทับตี
ขึ้นเสลียงค่ะขึ้นเสลียง
อีเหี้ย
อู้ ขนลุก
อ๋อช่วยด้วย
เหี้ย
ช่วยสำเภาโรงงามด้วย
เศษขยะกำลังวิ่งไปนะคะเศษขยะ เราเศษขยะก่อน ฮัลโหลค่ะ
เออเศษขยะ
ว้ายเศษขยะบินติดคือ
นี่แน่ทันค่ะ ช้าไป
โอ้ยโอ้ยเศษขยะโดนยิงอะไรเศษขยะ
อะไรคะไปไหน
เออโลดมากมันฆ่าฉันเนี่ย
อ๋อ
เยี่ยวแตก
อ๋อเรามีแค่คาถากับคบเพลิงเราก็ทุบได้ค่ะ
ฉัน อีสำเภาอีสำเภาล่มมารับฉันหน่อยอีสำเภาล่ม
อีตองโดนเรื่องรถไฟจังเลยอีตองโดน
อีตองโดนเป็นบ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีสขยะเทวีเร็ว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 
แอ โอ้ย
เออนี่ให้ บับโบ้ด้วย
มาค่ะ ว้ายระวังสิ
โอ้ยตองนวลทำดีตองนวลทำดี
ว้ายตองนวงล่วงไปแล้วค่ะ
ตองนวลล่วงเหรอ
อุ้ยตองนวงบินกลับขึ้นมาได้ตองนวงสตรองมาก
ตำรวจมา ประกาศได้
เสขยะเทวีจัดการเลยค่ะ
damage
ทิปยิงไม่ใช่ทิปเศษขยะยิง ว้ายเศษขยะโดน ว้ายเศษขยะเลิศเศษขยะเยี่ยวเปรี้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 ยวแล้วเยี่ยวปิดเยี่ยวปิดเศษขยะเยี่ยวปิด นี่ค่ะนี่คือการปกป้องนะคะการที่หล่อนจะยึดอำนาจไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เป็นไปไม่ได้
ห้ามบุก โอ้ ห้ามมายึดเมืองทิพย์นะคะเมืองทิพย์โหดเขาบอกเลย
ช่วยกัน
อุ้ย
ช่วยเพิ่มพลังชีวิตไปหน่อยค่ะ
อุ้ย
ว้ายเมืองทิพย์ของเรา
อ๋อช่วยด้วยแอร์
ตื่น น่ากลัวมาก ว้าย
โอ้โห
เอาใครบินต่อหน้าฉันเลย
ใกล้มาก
แสดง สภาล้มบิน
อีเศษขยะ คำนับ
ว้าย
อ๋อ
อีทิพย์มึงอยู่ไหนอีทิพย์
เออโอ้โหเขาเล่นกันเนี้ยดุกันจริงเราดุมากเลย
ตั้ งขบวนเหมือนเดิมค่ะตั้งขบวนปกป้องเมืองทิพย์เหมือนเดิม หลบให้พ้น
อีพญานาค
ช่วยด้วยช่วยด้วยชุบหน่อย
ว้ายทุกกลางดงกล้วยทุกกลางดงตีน
ชุบข้าหน่อย
มันจะยึดเมืองทิพย์ของเราไปแล้ว นี่คือทัพหน้าของเราถ้าเรากันไม่ได้
อ่ะ
ตาย
กันไม่ได้ค่ะ
กันไม่ได้แล้วแหละ
ทับแตก
โอ้เกือบทันแล้วอ่ะเกือบทันแล้วอ่ะ
โอ้
ทัพพีแท็บเล็ต อีหอย
ซึ่งพอยเดียวฉันได้อติไปสองสามรอบอะสามรอบ
ฉันได้สองอ่ะ ฉันตายบ่อยมากฉันโดนฝรั่งหน้าขอและยิง
อีหอย ฉันได้แค่หนึ่งเอง
ฉันได้รอบที่สี่ เธอฉันได้ใครยังไม่ได้ damage เหรียญทองฉันโกรธนะรอบเนี้ยโอ๊ย
อีทิปโกรธเหรอ
บอลอีกบอล
และอีนี่ก็อีเศษขยะนี่ก็ขยันเลือดลดเนาะ อุ้ยเจ็บ
นางสำเภา
รับ damage ก่อนโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
โอ๊ยอีตองนวลกลับมาอีตองนวล
อีตอง
เอาอีตองนวลล่างหลุดแล้วเอาไปไม่รอดตองนวลกู
อ้าวอ้าวอ้าวมีคนตาย
เสกขยะกลับมาแล้ว
อ้าว
ว้าย
อีตองตื่นอ้าวกูบินได้ อุ้ยหล่อนหล่อนหล่อนอีฝรั่งยิงมันค่ะจี้มันค่ะอีทิปจี้มัน
อ๋อ
นี่ค่ะทำอะไรให้ดู
เจ้ากล้าหลักข้าเหรอ อีเศษขยะทีวีคือ
ตายให้หมดตายให้หมด
อ๋อ
แบบไม่มีวันไม่มีวันไม่มีวันรอด
ใครมันเอาเหรียญทองใครมันเอาเหรียญทอง damage ให้มึงถ้าตาย
ไม่ใช่ยี ไม่ใช่ยีอันอ่ะ
ไม่ใช่ข้าแต่ว่าข้าเจ้า เป็นสาวเจียงใหม่
วิระวังระวังนะ ไม่มีวันความรักกันไม่ได้รู้ไหมอ้าวใครหลับใครนอนเป็นไรเป็นง่วงเหรอ
ว้าย
อ้าวอ้าวใครเลือกอ่ะวีอ่ะ
อี อ๋อ
เมื่อไหร่มีกลับมา
อุ้ยรอดดูท่าตายฉันสิไม่เซ็กซี่เลยไม่สตรองเลยอ่ะ
เศษขยะเทวีอะดูจี
กระโปรงเปิดอะกระโปรงเปิด
นี่เออเออ
เน็ตน่าเกลียด
<laughs> Maximum Power อ่ะตอนนี้อีสัมภาระ Maximum Power แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวล่างแหว
อ้า
ขนมแห้ง
ช่วยด้วยแหละ
สั่งเขาตื่น
ขอบคุณมากเศษขยะเทวี คราวนี้เราต้อง คราวนี้เราต้องใหญ่ทัพแตกรู้ไหม ตั้งทัพกันให้ดี
ไม่มีวันความขับแตกกันไม่ได้รู้ไหม
มันมาแล้วมันเอามันส่งอะไรเป็นลูกกลมๆเนี่ย
ร้านที่เอา
มันส่งอ้าว
โอ้ยโอ้ยก็ยูตายคนแรกเลย
อุ้ยรอดโอ้โหมันโอ้โห
มันถล่มทัพกันเวอร์
มันบังหน้าฉันเลย
เออมันก็ยูแล้วมันมีนี่ด้วยดาเมจ
มีใครอยู่ค่าบ้าง
ร่อนฉันตาย
มาแล้ว
มา
ยีทิพให้เศษขยะเกาะหน่อยยีทิพไปไหนแล้ว
ไม่ทันแล้ว
มาเร็วมาชุบข้าก่อนค่ะ
ข้าทาสบริวาร อุ้ย บ่อ้าวอ้าว
โอ้โห โดนสตัน สำเภาโลไม่ได้ทำอะไรเลย
สู้ขีดมัน
อีก
สู้ขีดมัน
ไปปกป้องเร็วอย่าให้เสลี่ยงมาถึงหน้ามาถึงเมืองในด่านเรา
มันจะไม่
อุ้ยเลิศมากเลิศมากเลิศมาก
อ๋อ แม่ทัพหลวงเลิศมาก
อุ้ยเลิศแต่ต้องตาย
เอ อ
damage เหรียญทองกลับมาแล้วค่ะเหรียญทอง8,000 8,000 8,700
ปกป้อง ปกป้องเมืองทิพย์สำเร็จ
เดี๋ยว
แน่นอนค่ะ
ป้องเมืองที่สำเร็จ
อ่าทหารผู้เก่งกล้าของเราให้เหรียญวันค่ะตกรางวัลให้ เป็นไอ้นี่ ปกป้องเมืองทิพย์
ฉันโดนยิงขิดไปแล้วอะ
ไม่ใช่เธอ โอ้ย คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ปกป้อง
ทำไมฉันไม่ได้วะฉันได้
มันเยอะกว่าฉันน่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ปกป้องเมืองทิพย์สำเร็จนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะคุณพวกเธอ